สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยจริง ๆ ว่าเอ่อโลกดิจิทัลนี่มันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราแบบเต็มๆแล้วนะครับ ลองดูสถิติล่าสุดของคนไทยสิครับ Facebook นี่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านผู้ใช้ YouTube ก็ สี่สิบสามจุดเก้า ล้าน TikTok นี่มาแรงมาก สี่สิบจุดแปด ล้าน แล้วก็ยังมี Twitter อีก สิบสี่จุดหก ล้าน โอ้โห ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้ก็ยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าเราอยู่ในยุคดิจิทัลกันอย่างแท้จริง วันนี้เราเลยจะมาสำรวจกันในประเด็นสุขภาพดียุคดิจิทัลครับ คือเราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี้ยเอ่อมันส่งผลกับสุขภาพกาย สุขภาพใจเรายังไงบ้าง โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากเอกสารคำสอนเรื่องทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นหลัก แล้วก็มีงานวิจัยบทความอื่นๆที่น่าสนใจมาเสริมด้วยครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจทั้งข้อดีข้อเสีย โอกาสความเสี่ยงที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี แล้วก็ลองหาเอ่อแนวทางสร้างสมดุล เพื่อให้เราใช้ชีวิตในยุคนี้ได้แบบสุขภาพดีที่สุดนะครับ โอเค เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ คือโทษของคนไทย หรือ ที ซี ดับเบิลยู ไอ ปีล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเขาบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เลยนะ เกือบครึ่งคือ สี่สิบสี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าต้องพัฒนา ครับ ซึ่งตัวเลขนี้มันก็สะท้อนภาพที่เอ่อน่าสนใจนะครับว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่อาจจะยังใช้เทคโนโลยีได้ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ แล้วก็มีความเสี่ยงต่างๆ ตามมาได้ โดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งเห็นภาพชัดเลยนะครับ ตอนนั้นคือเราใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้านสุขภาพกันเยอะขึ้นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปประกันสุขภาพ หรือการบันทึกข้อมูลสุขภาพต่างๆ ผลสำรวจช่วงนั้นก็บอกว่าคนไทยใส่ใจสุขภาพมากขึ้นถึง เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
อืม ใช่ค่ะ คนหันมาสนใจสุขภาพเยอะขึ้น
แต่ก็น่าแปลกนะครับที่ในขณะเดียวกันเนี่ยเทคโนโลยีเองกลับกลายเป็นเอ่อตัวการสร้างปัญหาสุขภาพซะเอง โดยเฉพาะกับกลุ่มเด็กๆ มีข้อมูลจากนิด้าโพลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าเด็กไทยใช้เวลาบนโลกออนไลน์สูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ค่ะ ตัวเลขน่าตกใจมากจริง ๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเทคโนโลยีมันไม่ได้กระทบแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แต่มันส่งผลต่อสุขภาพในภาพรวมเลย อย่างที่ทางสสส เขาเคยจำแนกไว้ มันมีอย่างน้อย สี่ มิติสุขภาพที่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ มิติแรกก็คือสุขภาพกาย อันนี้ชัดเจน เดี๋ยวนี้ข้อมูลจากการใช้ชีวิตดิจิทัลของเราเนี่ย เช่น เราเดินวันละกี่ก้าว กินอะไรไปบ้าง หรือกระทั่งสิ่งที่เราโพสต์ลงโซเชียล ก็อาจจะถูกนำมาใช้ประกอบการวินิจฉัยทางการแพทย์ได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ ครับครับ
มิติที่ สอง คือสุขภาพจิตค่ะ โซเชียลมีเดียเนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นที่ให้เราระบายความรู้สึกได้ก็จริงนะคะ แต่ก็เป็นดาบสองคมมาก ๆ เพราะมันเปิดช่องให้เกิดการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ หรือ cyberbullying ได้ง่าย และที่สำคัญคือมันทำให้เกิดภาวะเสพติดได้ง่ายมาก เพราะมันแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราจนบางทีเราแยกไม่ออกเลยค่ะ
ครับ จริงด้วยครับ
มิติสุขภาพปัญญา อันนี้ก็คือเรื่องของ Digital Literacy หรือที่เราพูดกันบ่อยๆ ว่ารู้เท่า รู้ทัน รู้ทั่วนั่นแหละค่ะ คือมันสำคัญมากๆ ในการที่เราจะกลั่นกรองข้อมูลข่าวสารที่มันเยอะแยะท่วมท้นไปหมดในโลกออนไลน์ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่ะ มีข้อมูลทั้งดีไม่ดี ข้อเท็จจริง ความเห็นปนเปกันไปหมดเลย ถ้าเราขาดทักษะการประเมินที่ดีก็อาจจะหลงเชื่อข้อมูลผิดๆ ได้ง่าย ๆ เลย
อืม ครับ
และมิติสุดท้ายคือสุขภาพสังคมค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ หรือที่เรียกว่าร่างอวตาร คือมันเป็นบุคลิกภาพที่เราแสดงออกไปในพื้นที่ดิจิทัล ซึ่งบางคนอาจจะมีหลายตัวตนด้วยซ้ำในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ การมีตัวตนออนไลน์แบบนี้มันก็ส่งผลต่อวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วก็วิธีที่เรามองตัวเองในสังคมยุคใหม่นี้ด้วยค่ะ
หกเข้าใจเลยครับว่ามันโยงใยกันหลายด้านมากๆจริง ๆ ทีนี้เอ่อเราลองมาดูผลกระทบทางกายภาพแบบชัดๆ กันหน่อยดีไหมครับ การที่เราต้องจ้องหน้าจอนานๆเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเป็นเหมือนกันทำเป็นประจำทุกวันเนี่ยมันส่งผลเสียต่อร่างกายเรายังไงได้บ้างครับ อันนี้อ้างอิงจากบทความของสนุก ดอท คอม นะครับ แน่นอนเลย อวัยวะแรกที่น่าจะโดนผลกระทบไปเต็มๆ ก็คือดวงตาของเรานี่เอง แสงสีฟ้าหรือ blue light ที่ออกมาจากหน้าจอพวกนี้เนี่ยเอ่อมันมีพลังงานสูง ซึ่งก็มีงานวิจัยบางชิ้นนะครับ ที่ชี้ว่าอาจจะส่งผลเสียต่อจอประสาทตาหรือเรตินาของเราในระยะยาวได้ทำให้เกิดอาการตาล้า ปวดตา ตาแห้ง ตาพร่ามัว หรือที่เขาเรียกรวมๆกันว่า Computer Vision Syndrome
ค่ะ ได้ยินบ่อยเลยค่ะอาการนี้
ใช่ครับ และถ้าเป็นมากๆ เนี่ย ก็อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อม หรือต้อกระจกได้ด้วยนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ กระดูก แล้วก็ข้อต่อต่างๆ ครับ หลายคนน่าจะเริ่มคุ้นกับคำว่า Office Syndrome
อ๋อ ใช่ค่ะ เป็นกันเยอะมาก
ใช่ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย การติดจอไม่ว่าจะจอคอมหรือจอมือถือนานๆ ก็เป็นสาเหตุสำคัญอันหนึงเลยนะครับ ที่ทำให้เราปวดคอ บ่า ไหล่ หรือปวดหลังได้ บางคนอาจจะมีอาการนิ้วล็อก หรือว่ามีอาการปวดชาที่ปลายแขนกับมือ จากการที่เราถือโทรศัพท์นานๆ ในท่าเดิม
อืม ท่าเดิมๆ ซ้ำ
ๆ ครับ ปัญหาพวกนี้มันเกิดจากการใช้งานกล้ามเนื้อมัดเดิมซ้ำๆ ในท่าทางที่ไม่เหมาะสมนั่นเองครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะนึกไม่ถึงกันเท่าไหร่ คือเรื่องระบบทางเดินอาหาร และการขับถ่ายครับ
ๆ อันนี้เกี่ยวด้วยเหรอคะ
เกี่ยวครับ มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าหน้าจอมือถือเราเนี่ยอาจจะมีแบคทีเรียเยอะกว่าที่รองนั่งชักโครกซะอีกนะครับ
โห จริงเหรอคะเนี่ย
ครับ แล้วทีนี้ถ้าเราจับมือถือเราก็มาหยิบอาหารเข้าปากเลยเนี่ย ก็อาจจะนำเชื้อโรคเข้าร่างกายทำให้ท้องเสียได้ง่าย ๆ นอกจากนั้นพฤติกรรมติดจออื่นๆ เช่น กินข้าวไม่ตรงเวลา มัวแต่เล่นมือถือ หรือบางคนติดนิสัยเอามือถือเข้าไปเล่นในห้องน้ำนานๆ อันนี้ก็ส่งผลเสียต่อระบบขับถ่ายได้เหมือนกันนะครับ อาจทำให้ท้องผูก หรือบางคนเป็นริดสีดวงทวารไปเลยก็มี
อ๋อ ค่ะค่ะ ขอขยายความเรื่องอาการปวดกล้ามเนื้อที่เชื่อมโยงกับออฟฟิศซินโดรมเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ คือจริง ๆ แล้วในทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อและเยื่อพังผืดนะคะ หัวใจสำคัญของมันเลยคือ มันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อมัดเดิมๆของเราเนี่ยมันทำงานหนักซ้ำๆเป็นเวลานานๆ หรือว่าเราอยู่ในท่าทางที่ไม่เหมาะสมต่อเนื่องนานเกินไปค่ะ
ครับครับ
สาเหตุหลักๆ ก็อย่างที่เราคุยกันเลยค่ะ คือการนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่การก้มมองจอมือถือนานๆ โดยที่เราไม่ได้ขยับเปลี่ยนอิริยาบถเลย กล้ามเนื้อบริเวณคอ บ่า ไหล่ หลัง พวกนี้ก็จะเกร็งค้างอยู่ตลอดเวลา จนเกิดการอักเสบ แล้วก็มีอาการปวดตามมาค่ะ
ครับ
อาการที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือ จะปวดเมื่อยตึงๆ บริเวณคอ บ่า ไหล่ หรือสะบัก คือมันจะปวดแบบระบุตำแหน่งชัดๆ ไม่ค่อยได้อะค่ะ บางคนก็ปวดร้าวขึ้นไปที่ศีรษะกลายเป็นปวดหัวเรื้อรัง หรือเป็นไมเกรนไปเลยก็มี หรือปวดหลังจากการนั่งผิดท่านั่งนานๆ บางรายอาจจะมีอาการชาลงแขนหรือลงขา จากการที่เส้นประสาทหรือหลอดเลือดมันโดนกดทับนานๆ หรือมีอาการที่มือ เช่น นิ้วล็อก หรือปวดชาบริเวณข้อมือจากการใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ดนานๆ ค่ะ
ครับผม
ทีนี้วิธีป้องกันเบื้องต้นง่าย ๆ ที่พอจะช่วยได้นะคะ ก็คือการปรับสภาพแวดล้อมการทำงาน ให้เหมาะสม อย่างเช่น ปรับระดับความสูงของโต๊ะ เก้าอี้ หน้าจอคอม ให้มันพอดีกับสรีระร่างกายเรา และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือต้องพักค่ะ ต้องหาเวลาพักสายตา ลุกขึ้นขยับร่างกายยืดเส้นยืดสายทุก ๆ ชั่วโมง เพื่อให้กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายบ้างค่ะ
ฟังดูแล้วนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องปวดเมื่อยธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับเนี่ย มันกระทบไปถึงสุขภาพด้านอื่น ๆ ด้วย อย่างเรื่องโรคอ้วนหรือภาวะขาดสารอาหาร อันนี้ก็น่าสนใจครับ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยไซมอนโบลิวาที่โคลัมเบีย เขาพบว่าการใช้สมาร์ทโฟนมากกว่า ห้า ชั่วโมงต่อวันเนี่ย เพิ่มความเสี่ยงโรคอ้วนได้ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าคนกลุ่มนี้มักจะมีพฤติกรรมเอ่อดื่มเครื่องดื่มหวานๆ กินของว่างหรือกินฟาสต์ฟู้ดมากขึ้น แล้วก็ขยับร่างกายน้อยลงด้วย แต่ในทางกลับกันนะครับ บางคนก็อาจจะมัวแต่จดจ่ออยู่กับหน้าจอมากไป จนลืมกินข้าวไปเลย หรือกินแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์ อันนี้ก็เสี่ยงต่อภาวะขาดสารอาหารได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ เป็นไปได้ทั้งสองทางเลย
แล้วก็มาถึงเรื่องใหญ่เลยครับ คือสุขภาพจิต อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ตรงกับตัวเองบ้างแหละ เวลาที่เราขาดมือถือหรือเน็ตหมดเนี่ย บางคนจะรู้สึกกระวนกระวาย หงุดหงิดง่ายขึ้น ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากขึ้น หรือเครียดง่ายจากการที่เราต้องรับข่าวสารเยอะแยะที่มันถาโถมเข้ามาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
ครับ แล้วก็มีบางคนอาจจะมีอาการที่เรียกว่า popcorn brain คือสมองเรามันคุ้นชินกับการประมวลผลข้อมูลเร็วๆ สั้นๆ ตลอดเวลา พอต้องรออะไรนานๆหน่อยก็จะรู้สึกหงุดหงิดง่ายขึ้น
อ๋อ มีชื่อเรียกด้วยเหรอคะ เพิ่งเคยได้ยิน
ใช่ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอาการอื่นๆอีกนะครับ เช่น อาจจะหลงเชื่อข่าวปลอมได้ง่ายขึ้น รู้สึกเศร้าหรือวิตกกังวล จากการที่เราอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโซเชียล หรืออาการกลัวตกกระแสที่เรียกว่า เอฟ เอ็ม โอ Fear of Missing Out แล้วก็ภาวะติดมือถือหรือ nomophobia no mobile phone phobia ที่กลัวการไม่มีมือถือใช้มากๆครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องสุขภาพจิตนี่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะคะ กลไกหนึ่งที่ส่งผลกระทบชัดเจนเลยก็คือการที่เราเห็นชีวิตด้านที่ดูดี ด้านที่สมบูรณ์แบบของคนอื่น ๆ บนโซเชียลมีเดียตลอดเวลาเนี่ย มันกระตุ้นให้เกิดการเปรียบเทียบกับชีวิตของตัวเองได้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ แล้วบ่อยครั้งมันก็นำไปสู่ความรู้สึกด้อยค่า ไม่พอใจในสิ่งที่เรามี ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วสิ่งที่เราเห็น มันอาจจะเป็นแค่เสี้ยวเดียวที่เขาคัดสรรมาแล้วว่าจะให้เห็นเท่านั้นเอง
จริงครับ เหมือนยอดภูเขาน้ำแข็ง
ใช่ค่ะ แล้วผลกระทบที่ตามมาแบบต่อเนื่องเลยก็คือการที่เราเชื่อมต่อตลอดเวลา หรือที่เรียกว่า always on culture เนี่ย มันรบกวนการนอนหลับของเราอย่างมากเลยนะคะ ทั้งในแง่ของปริมาณคือนอนน้อยลง แล้วก็คุณภาพการนอนคือหลับไม่สนิท ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและใจโดยรวมของเราอยู่แล้ว แล้วมันยังกระทบไปถึงสมดุลชีวิตการทำงานหรือ work life balance ด้วยค่ะ เพราะเส้นแบ่งระหว่างเวลางานกับเวลาส่วนตัวมันเริ่มเลือนลางไปหมด เราอาจจะเช็คอีเมลตอบแชทงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ทำให้เราไม่ได้พักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ
ทำงานตลอดเวลาไปเลย
ใช่ค่ะ นอกจากนี้การที่เราหมกมุ่นอยู่กับหน้าจอมากๆ เนี่ย มันยังส่งผลต่อปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของเราในโลกจริงด้วยนะคะ มีงานวิจัยของ Pew Research Center ที่น่าสนใจ เขาพบว่าผู้ใช้สมาร์ทโฟนจำนวนมากถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ยอมรับเลยนะคะว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่งผลเสียต่อการสนทนาแบบเผชิญหน้า
โห แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะเรามักจะก้มหน้ามองจอมากกว่าที่จะสบตาคู่สนทนาค่ะ มันก็เลยทำให้ทักษะการสื่อสารในชีวิตจริงของเราลดลง สมาธิสั้นลง อ่านอะไรยาวๆได้ยากขึ้น แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องความเสี่ยงด้านสุขภาพอื่นๆ ที่ถูกพูดถึงเหมือนกันนะคะ เช่น มีการศึกษาบางชิ้นที่ชี้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากมือถือ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดปัญหาสุขภาพบางอย่างได้ แม้ว่าจะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะว่าเป็นสาเหตุโดยตรงหรือเปล่า แต่ก็เป็นประเด็นที่น่าจับตา รวมถึงมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสที่บอกว่า แค่เราวางมือถือไว้ใกล้ ๆ ตัวเนี่ย ก็ส่งผลให้สมองส่วนหนึ่งของเราพะวงทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานและความจำลดลงได้แล้วค่ะ
โห แค่วางไว้ใกล้ ๆ ก็มีผลแล้วเหรอครับเนี่ย น่ากังวลเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กรุ่นใหม่ หรือ Gen Z ที่เขาเติบโตมาในยุคที่เทคโนโลยีมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตั้งแต่เกิดเลย สถิติจากนิดาโพลจะบอกว่าเด็กไทย แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาส่วนใหญ่ออนไลน์ ก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้เข้าไปใหญ่เลยครับ ทางสสสเองก็เคยชี้ให้เห็นพฤติกรรมที่น่าเป็นห่วงของเด็กกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ เช่นการติดอุปกรณ์ ติดโซเชียลหรือเกมมากเกินไป มีแนวโน้มที่จะมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เรื่องความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว ที่อาจจะต่ำลง เช่นใจร้อน รอคอยไม่ค่อยเป็น แล้วก็คล้อยตามกระแสสังคมได้ง่ายด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ ผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กนี่เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษจริง ๆ ค่ะ เพราะมันมีความเสี่ยงเฉพาะกลุ่มที่น่ากังวลอยู่หลายอย่างเลย อย่างแรกเลยก็คือ โรคสมาธิสั้น เอ ดี เอช ดี Attention Deficit Hyperactivity Disorder ค่ะ มีงานวิจัยอย่างเช่นของรศดรนพสิทธิ์สิริพรพานิชที่ท่านชี้ว่าการใช้เทคโนโลยีมากเกินไปในเด็กเล็ก ๆ เนี่ย อาจจะส่งผลให้เด็กมีสมาธิสั้นลง เรียนรู้ได้ช้าลง มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างน้อยลง แล้วก็อาจจะก้าวร้าวมากขึ้นด้วยค่ะ แม้ว่าโรคนี้จะมีปัจจัยจากพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่พฤติกรรมการใช้จอ แล้วก็การเลี้ยงดูก็ถือเป็นปัจจัยร่วมที่สำคัญมากๆเลย อาการที่เราพอจะสังเกตได้ก็คือ เด็กอาจจะดูเหม่อลอยง่าย วอกแวกง่ายทำอะไรต่อเนื่องนานๆไม่ค่อยได้ หรือดูอยู่ไม่นิ่ง หุนหันพลันแล่นค่ะ
ครับ น่าเป็นห่วงจริง ๆ ครับ
ช้าหรืออาจจะไม่พูดเลย มีพฤติกรรมซ้ำๆ ซึ่งสาเหตุหลักเลยนะคะ มาจากการเลี้ยงดูที่ปล่อยให้เด็กเล็ก โดยเฉพาะช่วงก่อนสองขวบอยู่กับหน้าจอมากเกินไปค่ะ
อ๋อ เกิดจากการเลี้ยงดูด้วยจอ
ใช่ค่ะทำให้เด็กขาดการปฏิสัมพันธ์ แล้วก็การสื่อสารแบบสองทางที่มันจำเป็นมากๆ ต่อพัฒนาการทางสมองและสังคมของเขานะคะ การป้องกันที่ดีที่สุดเลยก็คือ งด งดให้เด็กต่ำกว่า สอง ขวบดูหน้าจอทุกชนิดเด็ดขาดเลยค่ะ ส่วนเด็กที่โตกว่า สอง ขวบแล้วก็ควรจำกัดเวลาไม่ให้เกิน หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็เน้นไปหากิจกรรมอื่น ๆ ที่เขาจะได้พูดคุย เล่นหรือมีปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่ผู้เลี้ยงดูหรือเพื่อน ๆ แทนค่ะ
ครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่
สำคัญมากค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องโรคอ้วนที่พบมากขึ้นในเด็กยุคนี้เหมือนกันนะคะ เพราะกิจกรรมยามว่างของเด็กๆมันเปลี่ยนไป จากการวิ่งเล่นนอกบ้านก็กลายมาเป็นการนั่งนิ่ง ๆ อยู่หน้าจอทำให้การเผาผลาญพลังงานมันน้อยลง ประกอบกับการเข้าถึงอาหารที่พลังงานสูง น้ำตาลสูงไขมันสูง อย่างพวกฟาสต์ฟู้ดน้ำอัดลม ขนมต่างๆ มันง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
ครับผม
และสุดท้ายแม้แต่โรคไมเกรนก็พบในเด็กได้มากขึ้นนะคะ ปัจจัยกระตุ้นในยุคนี้ก็มีหลายอย่างเลย ทั้งการจ้องแสงสีฟ้าจากจอนานๆ การนอนหลับไม่เพียงพอ ความเครียดจากการเรียน หรือการใช้โซเชียลมีเดีย รวมถึงการกินอาหารแปรรูป หรืออาหารไขมันสูงเป็นประจำ ก็เป็นตัวกระตุ้นได้เหมือนกันค่ะ
โห ฟังดูแล้วผลกระทบมันรอบด้านแล้วก็น่ากังวลกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับเนี่ย และทีนี้เราจะใช้เทคโนโลยีกันยังไงดีล่ะครับ ให้สุขภาพดีไม่ตกเป็นทาสของมัน มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขาเรียกว่า Digital Well-being หรือการสร้างสุภาวะที่ดีในโลกดิจิทัล
อืม ค่ะ เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
หลักการสำคัญของมันก็คือ การปรับมุมมองแล้วก็พฤติกรรมของเราเองนี่แหละครับ เช่น ลองลดการโฟกัสที่ตัวเองลงหน่อย หันมาใส่ใจ แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นในโลกออนไลน์ให้มากขึ้น เลือกที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆ หรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ พยายามพัฒนาทัศนคติเชิงบวก แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ การเห็นคุณค่าในตัวเองครับ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แทนที่จะใช้มันเพื่อเปรียบเทียบตัวเองกับภาพชีวิตสวยหรูของคนอื่นที่เราเห็นบนหน้าจอนะครับ
เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีเทคนิคปฏิบัติง่ายๆ ที่ทางแซมมาคอนเขาแนะนำไว้ ห้า ข้อ ลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับ ข้อแรกคือสร้างขอบเขตให้ชัดเจนครับ เวลาที่เราพักผ่อนจริง ๆ อย่างตอนกินข้าวหรือตอนออกกำลังกาย ก็ควรจะวางหน้าจอลง ให้เราได้อยู่กับกิจกรรมตรงหน้า แล้วก็คนรอบข้างจริง ๆ ครับ
ค่ะ อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ
ข้อ สอง ปิดการแจ้งเตือนหรือ notification ที่ไม่จำเป็นบ้างครับ พวกเสียงเตือนหรือข้อความที่มันเด้งขึ้นมาตลอดเวลาเนี่ย มันรบกวนสมาธิเรามาก ๆ เลย ลองเลือกเปิดเฉพาะอันที่มันสำคัญจริง ๆ ก็พอ ข้อ สาม อย่านำมือถือเข้าไปในห้องนอน หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ก็ไม่ควรเล่นก่อนนอนครับ เพราะแสงสีฟ้าจากจอเนี่ยมันไปรบกวนการหลั่งสารเมลาโทนิน ที่ช่วยให้เรานอนหลับทำให้นอนหลับยากหรือหลับไม่สนิทได้
อืม ข้อนี้สำคัญมากต่อการนอนเลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อ สี่ หาเวลาพักสายตา พักสมองจากหน้าจอบ้าง ทุกๆ ชั่วโมงควรจะลุกขึ้นเดินยืดเส้นยืดสาย หรือมองไปไกลๆสัก สิบถึงสิบห้า นาที ให้สมองได้ผ่อนคลายบ้างครับ และข้อ ห้า เรื่องที่สำคัญหรือเรื่องที่ละเอียดอ่อน ควรจะหาเวลาคุยกันต่อหน้าดีกว่าพิมพ์แชทคุยกันนะครับ
อ๋อ อันนี้จริงเลยค่ะ
เพราะการสื่อสารผ่านตัวอักษรเนี่ยมันขาดน้ำเสียง สีหน้าท่าทางทำให้ตีความผิดพลาดกันได้ง่ายมากๆเลย มีข้อมูลที่น่าสนใจด้วยนะครับว่ากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคู่รักที่หย่าร้างกันเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากความเข้าใจผิดในการสื่อสารผ่านแชทนี่แหละครับ
โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเลยในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีครับ
ค่ะ ขอเสริมจากเรื่อง Digital Well-being นิดนึงนะคะ อีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็กำลังเป็นที่พูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ Digital Detox ค่ะ
อ๋อ digital detox ล้างพิษดิจิทัลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความหมายก็ตรงตัวเลยค่ะ คือการล้างพิษดิจิทัล หรือการที่เราจงใจหยุดพักจากการใช้เทคโนโลยี แล้วก็อุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆ เป็นชั่วคราว อาจจะเป็นช่วงสั้นๆ ไม่กี่ชั่วโมงในแต่ละวัน หรืออาจจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ไปเลย หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ เพื่อให้เราได้มีเวลาปรับสภาพจิตใจ ลดความเครียด กลับมามีสมาธิ แล้วก็หันมาใส่ใจกับสิ่งรอบตัว และคนรอบข้างในชีวิตจริงของเรามากขึ้นค่ะ
ครับ ฟังดูน่าสนใจครับ แล้วทำไมเราถึงควรลองทำ digital detox ล่ะครับ
ก็เพื่อลดผลกระทบเชิงลบต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ทั้งเรื่องความเครียดสะสม การนอนไม่พอ ปัญหาความสัมพันธ์ที่อาจจะแย่ลง ปัญหา work life balance ที่เสียไป หรือความรู้สึกแย่ๆ ที่เกิดจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโซเชียล หรืออาการ FOMO ที่กลัวตกข่าวกลัวพลาดอะไรไปตลอดเวลานะคะ
ครับครับ
ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ค่ะ ถ้ามีสัญญาณเตือนเหล่านี้ อาจจะถึงเวลาที่เราต้องลองทำ digital detox ดูบ้างแล้วนะคะ เช่น รู้สึกเครียดหรือกระวนกระวายมากผิดปกติ เวลาที่หามือถือไม่เจอ หรือแบตหมด รู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นให้ต้องหยิบมือถือขึ้นมาเช็คอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีแจ้งเตือนอะไรเลย รู้สึกแย่ หดหู่ หรืออารมณ์เสียหลังจากที่ใช้เวลาบนโซเชียลมีเดียนานๆ หมกมุ่นกับยอดไลค์ คอมเมนต์ หรือการติดตามของคนอื่นมากเกินไป กลัวว่าจะพลาดข่าวสารสำคัญ หรือตามเพื่อนไม่ทันถ้าเราไม่ได้ออนไลน์ นอนดึกกว่าปกติ หรือตื่นเช้ากว่าปกติ เพื่อที่จะมาเล่นมือถือ หรือรู้สึกว่าไม่มีสมาธิทำอย่างอื่นเลย ถ้าไม่ได้เช็คมือถือเป็นระยะระยะนะคะ
โหมีหลายสัญญาณเลยนะครับที่ควรสังเกต สรุปแล้วเนี่ย เทคโนโลยีก็เปรียบเหมือนเครื่องมือชิ้นหนึ่งจริง ๆ นะครับ มันมีประโยชน์มหาศาลเลยทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นในหลาย ๆ ด้านมาก ๆ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราใช้ไม่เป็นหรือใช้มันมากเกินไป มันก็ส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราได้อย่างร้ายแรงเหมือนกัน การใช้งานอย่างมีสติ รู้เท่าทัน แล้วก็เข้าใจถึงผลกระทบทั้งสองด้านของมัน จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในยุคนี้ การสร้างสมดุลที่ดี ระหว่างโลกดิจิทัลกับชีวิตจริงให้ได้เนี่ย น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลย สู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนในยุคปัจจุบันครับ
ใช่ค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายให้พวกเราลองนำกลับไปคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากการที่เราพยายามจะจัดการเวลาที่เราใช้ออนไลน์ให้น้อยลง หรือให้มันเหมาะสมขึ้นแล้วเนี่ย เราจะสามารถพัฒนาคุณภาพของประสบการณ์ แล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์ของเราบนโลกดิจิทัลได้อย่างไรบ้างคะ คือทำยังไงให้เทคโนโลยีกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีหรือ well-being ของเราได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การพยายามลดทอนผลกระทบด้านลบที่เกิดขึ้นเท่านั้น นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายสำหรับพวกเราทุกคนในยุคดิจิทัลนี้เลยค่ะ